สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี คลิปนี้ก็เป็นบทที่ สิบสอง นะครับ สำหรับบทนี้ไม่มีการระบุชัดเจนว่า ดาวิดเขียนขึ้นในช่วงเหตุการณ์ใดของชีวิตเขา แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่ดาวิดกำลังเผชิญกับความไม่ซื่อสัตย์แล้วก็มีการหักหลังกันในราชสำนักนะครับ หรืออาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่ซาอูลใช้อำนาจในทางที่ผิด และคนรอบข้างของดาวิดก็หันไปสนับสนุนซาอูลเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีเจ้าหน้าที่หรือขุนนางใช้อำนาจกดขี่ประชาชน แล้วดาวิดก็รู้สึกเจ็บปวดกับความอยุติธรรมในแผ่นดินของอิสราเอลนะครับ ดาวิดก็ได้สะท้อนความรู้สึกท้อแท้ต่อสังคมที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและไม่ซื่อสัตย์ แต่ในขณะเดียวกัน ดาวิดก็ยังแสดงความไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงมองเห็นและจะช่วยเหลือคนชอบธรรมนะครับ ในสดุดีบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง ก็กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยด้วยเถิด เพราะคนชอบธรรมสูญสิ้นไปแล้ว คนสัตย์ซื่อก็หมดไปจากบุตรทั้งหลายของมนุษย์ ดาวิดก็เริ่มต้นบทสดุดีบทนี้ด้วยการร้องทูลพระเจ้าว่า คนชอบธรรมเริ่มหมดไปแล้ว คนซื่อสัตย์หายากขึ้น ผู้คนรอบตัวเต็มไปด้วยคำพูดที่โกหกหลอกลวงสองจิตสองใจ และก็ในสดุดีบทที่ สิบสอง ข้อสาม ดาวิดก็กล่าวว่า ขอพระเจ้าทรงตัดริมฝีปากที่ประจบป้อยอออกเสีย และตัดลิ้นที่พูดจาโอ้อวด คือดาวิดก็อธิษฐานขอให้พระเจ้าพิพากษาคนที่ชอบพูดจาส่อเสียดหยิ่งผยอง และคิดว่าตนเองสามารถจะใช้คำพูดควบคุมทุกสิ่ง ตัดริมฝีปากและตัดลิ้นคือการลงโทษนะครับ คนที่พูดจาโกหกหลอกลวง คนที่ชอบพูดประจบป้อยอ และคนที่ชอบเอ่อพูดโอ้อวดนะครับ สดุดีบทที่ สิบสอง ข้อห้า ก็กล่าวว่า เพราะว่าการบีบบังคับคนยากจน เพราะเสียงคร่ำครวญของคนขัดสน เราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ พระเจ้าตรัสว่าเราจะช่วยผู้ที่เขาพยายามจะผลักไสออกไปให้ปลอดภัย ตรงนี้ก็แสดงว่าพระเจ้าได้ยินเสียงของผู้ที่ทุกข์ใจจากการถูกบีบบังคับ แล้วก็พระองค์จะลุกขึ้นลงมือช่วยเหลือนะครับ สดุดีบทที่ สิบสอง ข้อ หกถึงเจ็ด ก็กล่าวว่า พระวจนะของพระเจ้าเป็นคำพูดที่บริสุทธิ์เป็นเงินที่หลอมในเตาหลอมบนดินกลั่นเจ็ดครั้ง คำพูดของมนุษย์อาจจะโกหกหลอกลวงนะครับ หลอกลวงประจบประแจง และก็โอ้อวด แต่ว่าพระพระวจนะของพระเจ้าก็บริสุทธิ์มากเป็นความจริง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระสัญญาของพระเจ้าก็ไม่มีวันล้มเหลวนะครับ ไม่เหมือนคำสัญญาของมนุษย์ ในข้อแปด ก็ดาวิดกล่าวว่าความชั่วจะยังมีอยู่ แต่พระเจ้าทรงปกป้องคนชอบธรรม คือถึงแม้ว่าคนชั่วและความหลอกลวงจะยังคงมีอยู่ในโลกนี้ แต่ว่าคนของพระเจ้าก็สามารถที่จะวางใจว่าพระองค์จะทรงปกป้องพวกเขานะครับ พี่น้องที่รักโลกอสที่ผมได้รับนะครับโลกอสไม่ใช่เลมานะครับโลกอสก็คือความเข้าใจในภาพรวมกว้างๆของบทนี้ก็หมายถึงว่า คือในสังคมสมัยของดาวิดนั้นก็เต็มไปด้วยคนที่พูดจามุสาคนที่พูดไม่จริงใจคนที่ ประจบสอพอคนที่โอ้อวดนะครับซึ่งเราก็จะเห็นพฤติกรรมแบบนี้ในโลกปัจจุบันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะในแวดวงนักการเมืองหรือในธุรกิจหรือในความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ แต่ดาวิดก็กล่าวว่าถึงแม้ว่าคนชั่วจะคิดว่าตัวเขาสามารถที่จะใช้คำพูดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเพื่อจะเอาเปรียบคนอื่น พระเจ้าก็มองเห็นและก็ฟังเสียงของผู้ที่ถูกกดขี่หลอกลวงและพระองค์ก็จะช่วยเหลือนะครับ พระวจนะของพระเจ้ามั่นคงแล้วก็เป็นที่พึ่งพาได้คำพูดของมนุษย์อาจจะไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นแน่นอนและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ก็คือโลกอสที่ผมได้รับในบทนี้นะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับเรมาก็หมายถึงถ้อยคำของพระเจ้าที่ผุดปิ้งแวบขึ้นมาในใจของคุณแล้วก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณนะครับซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันส่วนตัวของคุณ และเป็นการที่จะแทงทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณนะครับ เรมาที่ผมได้รับก็มีคำว่าพูดจาประจบประแจงและคำว่าพูดจาโอ้อวดปิ้งแวบขึ้นมาในความคิดนะครับ ซึ่งมันก็คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดเข้ามาภายในใจของผมผมจึงเอาคำสองคำนี้มาเป็นหัวข้อสนทนากับพระองค์โดยถามพระองค์ว่าทำไมผมจึงปิ้งแวบกับคำสองคำนี้คือคำว่าประจบสอพอและคำว่าโอ้อวดและผมก็นิ่งรอฟังพระสุรเสียงอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ห้าข้อสาม เจ็ดนะครับที่ท่านเปาโลกล่าวว่าจริงก็ว่าจริงใช่ก็ว่าใช่พูดแต่เพียงเท่านี้ก็พอคำพูดเกินไปจากนี้ก็ล้วนมาจากมาร จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่แต่คำพูด ที่เกินไปจากนี้ก็ล้วนมาจากมารนะครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ผุดปิ้งแวบขึ้นมาในความคิดของผมนะครับซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ส่งเข้ามาในใจผมแล้วพระองค์ก็สอนผมว่า พระเยซูเห็นว่าชาวยิวมากมายในตอนนั้นชอบพูดอะไรที่ปากไม่ตรงกับใจแล้วก็จะอ้างคำสาบานต่อพระเจ้าเพื่อจะให้คนอื่นเชื่อถือ ซึ่งการพูดแบบไม่จริงใจนี้มันก็ล้วนมาจากมารเพราะว่ามารมันเป็นพ่อของการมุสา คนในยุคนี้ก็ไม่ต่างกับคนในยุคนั้น ผมจึงถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าแล้วทำไมคนเราจึงชอบพูดประจบประแจง เขาพูดไม่จริงใจแบบนี้ประจบยกย่องคนอื่นเพราะอะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตอบโดยทำให้ผมระลึกได้ถึงหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อห้าซึ่งท่านเปาโลก็กล่าวว่าท่านก็รู้อยู่ ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเรา คือคำพูดเคลือบคลุมด้วยความโลภหรือแสวงหาศักดิ์ศรีจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจากท่านหรือจากคนอื่นมันก็คือคำพูดประจบประแจงยกย่องคนอื่นนั่นเอง พี่น้องที่รักแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าท่านเปาโลก็เป็นแบบอย่างของคนที่พูดตรงไปตรงมาอย่างจริงใจนะครับไม่ได้พูดประจบสอพอยกย่องใครๆเกินความเป็นจริง แล้วท่านก็กล่าวต่อไปว่าคนที่พูดจาประจบประแจงยกย่องคนอื่นอย่างไม่เป็นความจริงก็ล้วนมีเจตนาไม่บริสุทธิ์แอบแฝงคือข้างในอาจจะมีความโลภคือโลภอยากได้อะไรบางอย่างจากคนอื่นจึงแกล้งพูดที่จะทำให้เขาพอใจแล้วเขาก็จะได้ให้รางวัล คือท่านเปาโลไม่ได้เป็นเช่นนั้นท่านไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐด้วยการพูดอะไรเกินความจริงไม่ได้พูดยกยอปอปั้นใครๆเพื่อจะให้เขาถวายทรัพย์ให้กับท่านเปาโลนะครับ เขาก็แบ่งปันข่าวประเสริฐด้วยความรักแท้ของพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริงไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง และเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะแสวงหาศักดิ์ศรีจากมนุษย์หมายถึงไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมาชื่นชมยกย่องเขา นี่คือลักษณะของคนที่พูดจาตรงไปตรงมาจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่คือไม่พูดอะไรเกินไปจากความจริงเพราะการพูดอะไรที่เกินเลยไปก็ล้วนเป็นความคิดและคำพูดที่มาจากมารนะครับ ส่วนคำว่าพูดจาโอ้อวดพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงลูกาบทที่สิบแปด ข้อเก้าถึงสิบสี่นะครับซึ่ง ก็เป็นตอนที่พระเยซูกล่าวคำอุปมาเกี่ยวกับเรื่องของฟาริสีและคนเก็บภาษีนะครับ ซึ่งสองคนนี้มาอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วเจ้าฟาริสีก็พูดโอ้อวดถึงความดีที่เขาทำว่าเขาเชื่อฟังบัญญัติทุกข้อแล้วก็ถวายสิบลดไม่เคยขาด พระเจ้าควรจะตอบคำอธิษฐานของเขา แต่ขณะเดียวกันคนเก็บภาษีก็ตรงกันข้ามคือไม่ได้พูดโอ้อวดอะไรแต่พูดถ่อมใจยอมรับว่าเขาเป็นคนบาปไม่สมควรจะได้รับอะไรจากพระเจ้าเขาอธิษฐานด้วยความจริงใจและพระเจ้าก็ทรงชอบคนที่ถ่อมใจและพูดความจริงตรงไปตรงมาอย่างจริงใจมากกว่าคนที่ชอบพูดโอ้อวดตัวเองนะครับ แล้วผมก็ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า แล้วอะไรล่ะที่มนุษย์ ทำให้มนุษย์ชอบที่จะพูดโอ้อวดยกย่องตัวเอง พระองค์ก็ตอบผมโดยทำให้ระลึกได้ถึงสองโครินธ์บทที่สิบข้อสิบเจ็ดที่กล่าวว่า ถ้าใครจะอวดก็จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดเพราะว่าคนที่ยกย่องตัวเองจะไม่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้า แล้วพระองค์ก็สอนมาว่าคนที่ชอบพูดโอ้อวดตัวเองสาเหตุก็เป็นเพราะเขาหิวกระหายการยอมรับ และไม่ใช่ยอมรับจากพระเจ้าแต่หิวกระหายการยอมรับจากมนุษย์คนอื่น เพราะจะพูดอะไรเกินไปจากความเป็นจริง มันก็อยากจะได้รับการยกย่องชื่นชมจากคนอื่นนั่นเอง ซึ่งมันก็ เกินไปจากความจริง มันก็คือการพูดมุสา มันก็มาจากมาร เพราะว่ามารเป็นพ่อของการมุสา การพูดยกย่องโอ้อวดตัวเองก็มาจากมารเช่นเดียวกัน ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมนึกได้ถึงคำสอนของพวกนักการตลาดนะครับ ที่ผมเคยดูใน YouTube มากมาย คือส่วนใหญ่นักการตลาดก็จะสอนให้พูดอะไรที่แบบ โอ้อวดเกินความจริงใส่สีตีไข่สินค้าหรือบริการ ที่เกินความเป็นจริงไปนะครับ เพื่อหวังจะขายได้ แต่ว่านักการตลาดก็จะสอนให้ทำแบบเนียนๆนะครับ แล้วก็ให้ไปพยายามหาหลักฐานบางอย่างมายืนยันคำพูดที่เกินไปจากความจริงของตน แล้วหรือบางทีก็ไปให้หน่วยงาน ต่างๆมาออกใบรับรองให้กับสินค้าหรือบริการของตนเองนะครับ คือก็ไม่ใช่นักการตลาดทุกคนนะครับ นักการตลาดดีๆก็มีมากมาย แต่นักการตลาดบางคนก็ จะ สอนให้ทำอะไรที่แบบใส่สีตีไข่มากไปหน่อยเพื่อหวังจะได้เพิ่มยอดขายนะครับ ทีนี้ ถ้าคุณไปดูคลิปของนักการตลาดที่สอนให้ทำแบบนี้คุณก็ พยายามรู้ทันแล้วก็อย่าไปรับซึมซับรับเอาเข้ามาในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ เพราะว่าคุณคุณก็จะเผลอทำตามแบบที่เขาสอนนะครับ พี่น้องที่รัก เมื่อผมมาทบทวน ตัวเองแล้วก็จะต้องยอมรับกับพระองค์ว่า คือสมัยตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ตอนที่ความเชื่อยังไม่เติบโตเข้มแข็ง ผมก็เคยทำแบบคนทั่วไปที่มักจะโฆษณาสินค้าหรือบริการตัวเองอย่างโอเวอร์เกินจริงนะครับ เพราะอะไร สาเหตุมันก็เป็นเพราะลึกๆแล้วไม่ได้วางใจพระเจ้าไงล่ะครับ ไม่วางใจว่าพระเจ้าจะช่วยหาลูกค้ามาซื้อ ถ้าเราซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้า พระองค์ก็จะช่วยเราเอง คือตอนเป็นผู้เชื่อใหม่ก็ยังไม่ไว้วางใจว่าพระเจ้าจะช่วยนะครับ ก็ต้องอาศัย ความช่วยเหลือด้วยสติปัญญาที่ไม่บริสุทธิ์ของตัวเอง คือแทนที่จะ โฆษณาสินค้าไปตามระดับคุณภาพจริงๆของสินค้าหรือบริการตัวเอง แต่ก็ไปทำแบบมาร คือพูดมุสาใส่สีตีไข่ เพื่อหวังจะได้ขายได้ แต่ว่าเมื่อผมมาเป็นคริสเตียนหลายๆปีเข้า ผมก็ได้เห็นพระคุณความเมตตาของพระเจ้าหลายๆครั้งที่ตอบคำอธิษฐานของผม มันก็ทำให้รู้สึกว่าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องพูดโอ้อวดเกินจริง ไม่จำเป็นจะต้องใส่สีตีไข่ คือถ้าสินค้าหรือบริการของเรามีระดับคุณภาพสามดาว ก็พูดโฆษณาไปตามความเป็นจริงระดับสามดาว ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่สีตีไข่ว่าดีเลิศในระดับห้าดาว คือการทำแบบนี้ก็แสดงถึงการขาดความไว้วางใจพระเจ้า ว่าพระองค์สามารถที่จะชักนำนำพาคนที่พอใจคุณภาพในและราคาในระดับสามดาวให้มาซื้อกับคุณได้นะครับ ทำอะไรก็ทำให้พระเจ้าพอใจจะดีกว่า เดี๋ยวพระองค์ก็จะช่วยเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปทำแบบมารซาตานนะครับ ส่วนในด้านชีวิตส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจการค้าขาย พระองค์ก็ทำให้ผมนึกได้ถึงผู้คนมากมายนะครับในยุคโซเชียลสังคมออนไลน์ ก็มักจะโอ้อวดตัวเองในรูปแบบต่างๆ บางคนโอ้อวดอย่างโจ่งแจ้งเลยนะครับ บางคนก็มีวิธีโอ้อวดแบบเนียนๆนะครับ สาเหตุก็เพราะลึกๆมันเป็นเพราะอะไรคุณรู้ไหมครับ ลึกๆแล้วมันก็เป็นเพราะพวกเขาหิวกระหายการยอมรับจากสังคมนะครับ อยากจะให้มีคนมาชื่นชมยกย่อง คือตรงนี้คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook และก็ Instagram นะครับ เขาไป Take over Instagram เขาเป็นเจ้าของทั้ง Facebook และ Instagram มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาก็จับจุดพฤติกรรมมนุษย์ตรงนี้ได้ คือมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะหิวกระหายการยอมรับ ต้องการการยกย่องชมเชยจากคนอื่นนะครับ เขาจึงทำอย่างไรรู้ไหมครับกับ Facebook ของเขา เขาก็ทำให้ Facebook ได้มีปุ่มกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไงล่ะครับ ไอ้เจ้าปุ่มกดไลค์นี่แหละครับพี่น้อง อ่ามันทำให้ Facebook โด่งดังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ก็เพราะจับจุดได้ว่ามนุษย์อยากจะอวดให้คนอื่นเห็น และก็ชื่นชมยกย่องตัวเองไงล่ะครับ จึงพยายามที่จะถ่ายรูปสวยๆมาโพสต์เพื่อให้คนอื่นกดไลค์ พอโพสต์อะไรไปแล้ว ก็จะมาคอยนั่งดูว่ามีใครกดไลค์กี่คนแล้ว และมีใครบ้าง ที่มากดไลค์ให้กับเขา พอโพสต์ไหนมีคนกดไลค์น้อย ก็จะรู้สึกเสียใจ แต่ถ้าโพสต์ไหนคนกดไลค์เยอะ ก็จะตื่นเต้นดีใจมีความสุข เพราะอะไรครับ ก็เพราะลึกๆหิวกระหายไงล่ะครับ หิวกระหายอะไร ก็หิวกระหายการชื่นชมยกย่องจากคนอื่นไงล่ะครับ จึงสร้างนิสัยความอยากจะโอ้อวดต่อสังคม เพราะว่าเมื่อได้รับการกดไลค์แล้ว ก็อิ่มแป้นะครับ อิ่มแป้กับอะไร ก็อิ่มแป้กับความรู้สึกได้รับการยอมรับชื่นชมยกย่อง วันต่อมาก็หิวอีกแล้วครับ คือก็ต้องสรรหา รูปภาพมาโพสต์ให้คนกดไลค์อีก บางคนก็ลงทุนยอมจ่ายแพงๆนะครับ หาซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ ซึ่งทั้งๆชีวิตประจำวันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าหรูหราอะไรขนาดนั้น หรือบางคนก็ลงทุนยอมจ่ายแพงไปกินข้าวในภัตตาคารหรูๆ ถ่ายรูปมาอวดในโซเชียลนะครับ เพื่อหวังจะได้ มีคนมากดไลค์เยอะๆ บางคนก็ลงทุนยอมเป็นหนี้ไปเช่ารถหรูมาขับเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็มาผ่อนจ่ายหนี้นะครับ หรือบางคนก็ ไปพักโรงแรมหรูๆ เพื่อจะได้ถ่ายรูปมาอวดนะครับ เพราะอะไร ก็ล้วนเป็นเพราะลึกๆหิวกระหายการยอมรับการชื่นชมยกย่องจากคนอื่นไงล่ะครับ เจ้าพวกภัตตาคารหรือโรงแรมหรูๆเขาจับจุดพฤติกรรมนี้ของมนุษย์ได้นะครับ จึงได้พยายามที่จะรีโนเวทภัตตาคารตัวเอง ให้ดูเลิศหรูสวยงาม รีโนเวทโรงแรมรีสอร์ทตัวเอง ให้หรูหราโดดเด่นแตกต่าง เพราะเขาไม่ได้ขายแค่ที่กินที่นอนนะครับ แต่เขาขายการอยากได้รับความชื่นชมยกย่องของมนุษย์ ขายให้ใคร ก็ขายให้กับคนที่หิวกระหาย ที่อยากจะได้รับความชื่นชมยกย่องจากสังคมไงล่ะครับ พี่น้องครับ ถ้าไม่มีสื่อโซเชียลให้โพสต์โอ้อวดกัน พวกภัตตาคารหรูหรือโรงแรมหรูก็คงจะมีลูกค้าน้อยกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้จริงไหมครับ นักการตลาดก็เลยมาสอน ร้านอาหารหรือว่าโรงแรมว่า จะต้องตกแต่งประดับประดาให้มีซุ้มพิเศษแบบนั้นแบบนี้ เพื่อที่จะ ล่อลวงดึงดูดให้คนลูกค้ามาเยอะๆ แล้วก็เขาไม่ใช่มาแค่มากินมานอน แต่ว่าเขาจะได้มาถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียล นี่แหละครับ ก็ มันเป็นค่านิยมของสังคมคนในยุคนี้นี่แหละครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี๋ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนสติผมนะครับ ให้รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดจิตใจตัวเองให้มากๆ เพราะว่าบางครั้งลึกๆแล้วผมเองก็ยังแอบมีนิสัยแบบนี้นะครับ คือ อยากจะได้รับการชื่นชมยกย่อง ถึงแม้ว่ามันจะน้อยลงไปมากแล้วนะครับ คือสมัยก่อนก็เป็นเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่ออธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานมาเรื่อยๆ หลายครั้งหลายหนหลายปีที่ผ่านมา ผมก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำแบบนี้อีกเลย คือถ้าอวดเพราะและก็พูดเกินความจริงเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ เพราะขาดความไว้วางใจพระเจ้า มันจึงต้องใส่สีตีไข่ เพื่อหวังจะให้คนซื้อ ก็ควรจะรู้ตัวนะครับ ว่ามีจุดอ่อนตรงนี้แล้ว คือไม่ได้ไว้วางใจการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูจากพระเจ้านะครับ หรือถ้าอวดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวัน คือมักจะเอาอะไรมาโพสต์ที่เกินไปจากความเป็นจริงในโซเชียล ก็เพราะลึกๆแอบอยากจะได้รับการชื่นชมยกย่องจากคนอื่น แทนที่จะถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อจะได้รับการชื่นชมจากพระเจ้านะครับ ตรงนี้ต้องระวังเป็นเสียงเตือนของพระวิญญาณ ซึ่ง แม้ว่า จะลดน้อยลงไปแล้ว แต่พระองค์ก็ยัง เตือนผมอยู่ไม่ให้ผมเผลอนะครับ ให้ชำระล้างความคิดแบบนี้ออกไปให้หมดเกลี้ยงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับเพื่อให้สมดุล ตรงนี้มันก็ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวจน แบบว่าเลยเถิดไม่เป็นความจริงนะครับ บางคนก็ถ่อมอกถ่อมใจถ่อมเนื้อถ่อมตัวแบบไม่เป็นความจริงก็มีนะครับ ซึ่งท่านเปาโลกล่าวว่าจริงก็ว่าจริง ใช่ก็ว่าใช่ ไม่ก็ว่าไม่ นอกนั้นมาจากมาร เห็นไหมครับ มันหมายถึงว่าคือถ้าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ แล้วก็คุณก็มีความรู้ความสามารถอะไร สินค้าคุณมีดีอะไรบ้าง คุณก็ต้องสาธยายแจกแจงให้คนอื่นรู้ให้หมดนะครับไม่ใช่ ถ่อมเนื้อถ่อมตัวไม่ยอมพูดอะไรเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ คุณสินค้าบริการมีดี อะไรคุณก็บรรยายสรรพคุณออกมาให้ครบถ้วน แบบไม่เกินจริงนะครับ เพื่อคนอื่นเขาก็จะได้รู้ไงล่ะครับ เมื่อเขารู้แล้วเขาก็จะได้ตัดสินใจเลือกว่าเขาจะใช้บริการของคุณหรือเปล่านะครับ อันนี้ ในแง่ของ การทำธุรกิจค้าขายก็ จะต้อง บรรยายสรรพคุณสินค้าหรือบริการของคุณออกมาให้ได้มากที่สุดให้ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการโอ้อวดนะครับ แต่หมายถึงจริงก็ว่าจริง ใช่ก็ว่าใช่ ก็พูดออกมาให้หมดนะครับ เพื่อคนที่เขามา เลือกดูสินค้าหรือบริการคุณ เขาก็จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องไงล่ะครับ หรือว่าการโพสต์อะไรในโซเชียล ชีวิตจริงคุณเป็นอย่างไรก็ให้โพสต์ไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ ชีวิตจริงคุณอยู่ในระดับที่ดีแล้วคุณก็พยายามไปโพสต์อะไรที่ใส่เสื้อผ้าขาดขาดวิ่นวิ่น ซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงอีกนั่นแหละ คือจริงก็ว่าจริง ใช่ก็ว่าใช่ โพสต์ไปตามเป็นจริง ไม่ไม่ใช่ด้วยท่าทีที่หวังจะได้รับการกดไลค์ แต่ว่าด้วยท่าทีที่ว่าใครที่เข้ามาเห็นโปรไฟล์ของคุณ เขาก็จะได้รู้จักคุณ รู้จักตัวจริงของคุณ และเขาก็จะได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกคบหาสมาคมกับคุณในความเป็นตัวจริงของคุณไหม คือไม่จำเป็นจะต้องใส่สีตีไข่สร้างภาพเกินจริงนะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าก็จะชักนำคนที่สนใจจะคบหาสมาคมกับคุณในสภาพที่เป็นตัวจริงของคุณนะครับ แล้วคุณก็จะได้เพื่อนดีๆ ที่เหมาะสมกับบริบทชีวิตของคุณไงล่ะครับ ดีกว่าจะให้เขามาเห็นตัวจริงของคุณ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเขาถูกหลอก แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันไปอย่างไร้ประโยชน์ อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับมาร่วมสนุกกันเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณได้รับอะไรมาอะไรบ้างก็ให้เขียนคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้นะครับ คุณเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่าคนเรามักจะพูดประจบสอพอก็เพราะอะไร และมักจะพูดโอ้อวดใส่สีตีไข่เกินความเป็นจริงก็เพราะสาเหตุอะไร อะไรทำให้คนเรามักจะพูดอะไรไม่ตรงกับความเป็นจริง เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คนได้รับรู้ว่าคุณเองเป็นคนอย่างไรครับ คุณชอบพูดประจบสอพอใครหรือเปล่า หรือคุณมักจะชอบแอบพูดหรือทำอะไรโอ้อวดคนอื่นอยู่หรือเปล่า คุณจะจัดการกับปัญหาในจิตวิญญาณของคุณอย่างไรเพื่อให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า คุณจะตอบสนองอย่างไรกับเรมาที่ได้รับในวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่พูดอะไรตรงไปตรงมาปากอย่างใจอย่างอยู่เรื่อย คุณจะพึ่งพาพลังของพระเจ้าอย่างไรที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ตรงนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงความคิดคำพูดจิตใจแล้วชีวิตคุณก็จะไม่ขาดการอัศจรรย์เลยคุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ